เย่หมิงรวบรวมความกล้าสีหน้าเด็ดเดี่ยวเพื่อขอหย่ากับอ๋องสาม เมื่อฮองเฮาได้ยินก็ได้ถามถึงเหตุผลนะคะ เย่หมิงได้บอกว่าอ๋องสามไม่เคยมีใจให้กับนางเลย และไม่เคยให้ความสำคัญกับนาง กลับยกชายารองขึ้นมาเหนือกว่า เมื่อฮองเฮาได้ยินและเห็นถึงความแน่วแน่จึงได้อนุญาตอ๋องสามไม่พอใจเป็นอย่างมากรู้สึกเหมือนโดนหักหน้า และอีกด้านหนึ่งอ๋องแปดเพิ่งได้ฟื้นจากการโดนยาพิษนะคะ เย่หมิงได้เข้ามาเยี่ยมและได้เล่าความจริงทุกอย่างให้เขาฟัง เมื่ออ๋องแปดรู้เรื่องก็ตกใจและเป็นห่วงนางมากอ๋องแปดบอกว่าเรื่องไม่น่าจะจบเพียงเท่านี้ ชายารองดีใจที่เย่หมิงขอหย่า แต่ในใจนางก็ยังคงมีความริษยาอยู่นะคะ นางจึงวางแผนใส่ร้ายเย่หมิงด้วยการปลอมจดหมายและเนื้อหาข้างในคือการโกงชาติ เมื่อนางปลอมลายมือเสร็จจึงได้มอบให้สาวใช้เอาไปให้กับขันที และให้บอกว่าเป็นจดหมายที่เจอมาจากห้องของเย่หมิงนะคะ เมื่อฮ่องเต้ได้อ่านจดหมายรู้สึกโกรธเป็นอย่างมาก ฮ่องเต้ได้สั่งให้ทหารไปคุมตัวเย่หมิงเพื่อนำมาลงโทษ เย่หมิงหญิงสาวผู้ถูกใส่ร้ายได้เดินเข้าท้องพระโรงด้วยทักษะของตำรวจนางจึงขอดูหลักฐาน และนางก็พบข้อสงสัยหลายอย่าง อย่างแรก กระดาษนี้เป็นกระดาษหอมซึ่งไม่มีใช้ในจวนของนาง และอย่างที่สองนางบอกกับทุกคนว่าเอกลักษณ์บนกระดาษแบบนี้มีเพียงร้านเดียวที่ขาย และเธอยังเคยเห็นที่ตำหนักของชายารองมีกระดาษกลิ่นแบบนี้ เย่หมิงได้เอากระดาษมาเขียนเพื่อให้พิสูจน์ลายมือของเธอ เมื่ออ๋องแปดได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้ว จึงได้ทูลกับฮ่องเต้ว่าให้ส่งทหารเข้าไปค้นที่ตำหนักของพระชายารอง เมื่อพบหลักฐานแล้วก็ได้รู้ว่าเป็นจริงอย่างที่เย่หมิงได้พูดไว้ ชายารองนางไม่ยอมรับนะคะ กล่าวปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา อ๋องแปดจึงให้ทหารไปพาเจ้าของร้านมา เจ้าของร้านขายกระดาษไม่ได้ชี้ไปที่ชายารองนะคะ แต่เขาชี้ไปที่สาวรับใช้ของชายารองว่าเป็นเธอคนนี้แหละ ที่ไปซื้อกระดาษกับเขาฮ่องเต้เห็นแก่หน้าอ๋องสามจึงได้สั่งโบยชายารองจำนวน 30 ที และเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อฝากกดติดตามดูตอนต่อไปนะคะ